สวัสดีครับเอาเดินทางมาถึงแล้วครับ มาชมครับคลิปนี้เอา เจ้าตัวจิ๋วตาต้า มาขุดต้นไม้ครับ ยกอีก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  อ่ามาหมุนมาเลย เดี๋ยวให้ดูต้นที่เราที่จะมาขุดนะครับนี่ครับ ต้นนี้เลย นี่เขาเรียกว่า ต้น อ่ากระโดนนะครับกระโดนน้ำนะครับตัวนี้หรือว่าต้นจิกน้ำนั่นเองนะครับ นี่ โอ้เขาตัดออกไหม ต้องเด็ดใบออกให้หมดเลยนะเนี่ย เอามาเด็ดใบออกแล้ว เด็ดใบออกให้หมดแล้ว โอ้ มาแล้ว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  วางเลยวางเลย นี่ เร่งเครื่องอีก อ่าละ นี่ นี่ให้เราโชว์ฝีมือเลยครับ นี่ถอยก่อนถอยก่อน อ๋อเดินหน้าไป เอ้าชนอะไรวะ เอา เออ ไฟตุ้มใหญ่ๆหน่อยด้วยเหรอ ประมาณเนี้ย ต้องตั้งลำไปทางไหนวะ นี่แหละเอา เดี๋ยวพี่จะขีดให้ นี่ ขีดตุ่มไว้ให้เลย เอา
ตัดใบมันออกมาล่ะ
เอาออกอยู่ เอาขุดเลย ขุดเข้าอยู่นะดินอ่อนอยู่
อ่อน
ยกอันนี้ออกมา
เอาหามหามถังยับเขามานี่ก็ได้
ตั้งยังนี่
ถังแซ่นี่แหละ
อ้าว ฮึบ เอา <laughs> เรา เอาเรายังไม่ชินครับยังไม่ชินครับเอาเอา เอา แบบไหนเอา เอา เออเอา เอาสัมผัส control ดูก่อนเอา เออ เออ แล้วเอาตะกร้ามาเลยเอากระถางออกนี่แล้ว เอากระถางออกนี่แล้ว ยังไม่ชิน control ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินขยับมานี่หน่อย ตามเส้นน่ะเห็นไหม ขุดข้างนอกเลย เออนั่นแหละ นั่นแหละ อย่างงับแรงอย่างงับแรง อย่ากดแรง เออค่อยๆอย่ากดแรง เออเอาแหละ ยังไม่เข้ามือเท่าไหร่ครับ นี่ อ่านี่ธรรมดาที่ไหน ได้ออกงานจากทีแมคโครตาต้า จอดนานครับ อ๋อ อุ้มเต็มๆเลย โกเบโก้ เครื่องสี่สูบเอ้ยไม่ใช่ เครื่องสี่จังหวะครับไม่ใช่สี่สูบครับ เปรียบไปข้างหน่อยก็ได้ เอาเนี่ยเลยนี่ฮะ จบข้างเลย เออนั่นแหละ ค่อยๆค่อยๆมันแรงมันแรง ช่วยได้เยอะนะ ไม่เหนื่อยมันใช้จอบนะครับ เออ นี่ เรายังไม่ชินเท่าไหร่ครับ ยังไม่คล่อง เติมน้ำมันไปเยอะหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้ คันนี้ผมซื้อมาแปดหมื่นห้านะครับจริงๆแล้วเขาขายแสนหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าผมต่อรองเขาได้ครับแปดหมื่นห้า ซื้อมานานแล้วตั้งแต่ ตาต้า คลอดใหม่ๆนั่นนะ ใช้งานได้จริงครับ แต่ถ้าให้ดีอ่ะ ถ้ามันสวิงได้มันจะง่ายมากเลยอันนี้มันสวิงไม่ได้ครับ มันก็เลยจะ เสียเวลาในการตั้งลำมันจะช้าหน่อยนะ อืม วันนี้มาขุดล้อมไว้เฉยๆครับ แต่ถ้ามีเวลาก็น่าจะยกไปเลยแหละเอาจอบกับเสียมมาอยู่ เอาไว้มาเซะครับ โอ้ มันแรง ปึ๊บ ยกก่อน เออ เอาเอาเอา เอา เออเอา อันนี้มันกดตลอดหรือเปล่า อ๋อ มันกดตลอดสมพอแต่มันนี่แหละ นี่ เมื่อกี้เองกดไว้มันกดตลอด มันก็เลยเครื่องมันก็เลยอั้น อ่า พอกดเสร็จเรายกมาไว้ตำแหน่งว่าง ลืมบอกไป เห็นไหม เมื่อกี้มันอั้นอยู่เห็นไหม เออ นี่ เออ เห็นไหมขับดีกว่าเดิมใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้กดตัวนั้นไว้ไง ไม่ได้ยกขึ้นมาตำแหน่งว่างไง อ่า ดึงเข้ามา เป็น control สวิงหน้าหลังครับ เป็นซ้ายขวานี่แจ๋วเลยอ่ะ ดินอ่อนขุดสบายเลย โอ้ ล้อลอยล้อลอย เอาลงลึกหน่อยเหลา ลงลึกๆหน่อย เออ นั่นลงเลย อ่า ลงลึกหน่อย ผ่านไปยี่สิบนาทีครับ เราน้อย โอ้ถึงกับต้อง กางปีกเลยอ่ะ <laughs> มันร้อนครับ สงสารครับก็เลยกางปีกเลยนี่ อากาศร้อน อันนี้ทำงานอยู่ในร่มนะครับ ดูผ่านมายี่สิบนาทีแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละ ให้ขยับเข้ามาอีกครับ เพราะว่ามันห่างต้นไป มันไกลเกินไปครับ ตุ้มใหญ่ไป เออเกินเกิน ยังไม่เข้ามือครับ นี่ เรายังไม่เข้ามือ ยังเงงงงักอยู่ ปึ๊บ เกินเกินเกิน ตั้งรถใหม่วะเรา ตั้งลำให้มันอยู่นี่นี่ ให้มันได้ขัดขุดง่ายๆหน่อยเออ อ้าวอ้าวอ้าว หนักคนหรือเปล่ามันไม่ไปอ่ะ ลงช่วยดันมันหน่อยดิ พอพอ เออนี่แหละ อ๋อนั่นแหละ อ่ะลงฐานก่อนลงฐาน ข้างหลังอ่ะ เออแหละ จ้วงเลยจรัว กด กดลงเลย ยังสับสน control ครับ คุม control ยังไม่ได้ เอาเอาเอา เฮ้ย เกินเกินเกิน เฮียมาขึ้น แน่เออ ยังหลงอยู่อีกไหม โอ้ยขับตั้งยี่สิบนาทีแล้วยังหลง control อีกแล้วอ่ะ ตายหาเลยเอาเอา เอา อึบอึบ นี่ แต่มันก็ยังดีกว่าคนคุณนะ คนขุดนี่บอกเลยว่าเหนื่อยครับ เอาเอาเอา เอา เฮ้ยอยากไม่ชิน control ดีเลย เอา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 เฮ้ยยังนั่นน่ะ <laughs> ยังไม่ชินอีกบ่ เอ๊ะ ยังไม่เข้ามือครับเอาเอางงงงงง งงเอา เอา เอาตักดินไม่ได้เลยทีนี้เอา เอาเอาเอา เอา เอา <laughs> ถ้าใช้คนสามคนน่ะ ขุดเร็วกว่าครับ แต่ถ้าสองคนน่ะ ก็ยังยากอยู่นะ เนี่ยถ้าคนขับแบบถ้าเข้ามือแล้วเร็วนะครับแป๊บเดียวแหละ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะขับให้ดูครับ มันแรงอยู่นะมันจ้วง เข้าแบบพัวพัวพัวเลยอ่ะ เรายังไม่เข้ามือเท่าไหร่ครับนี่ ยังเงงงงอยู่ อืมเออ เออ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมจะขับให้ดูครับสวัสดีครับ